มังกี้ครับโทรศัพท์มังกี้นี่โคตรเหนื่อยเลย ไม่เขาจะเอา map ไหนดี เขาจะเอา map ไหน อืมก็ตอบเองแล้วกัน ไม่รู้จะ map ไหนเนี่ย เอา map ไม่รู้จะ map ไหนทุกคนก็อย่าบอกเถอะ เฮ้ยโฆษณาว่ะ อ่ะอูดินแล้วมึงก็มาอะไรหรอ ข้อที่หกข้อที่หกเป็นภาษีว่านั่น
สนับสนุนโดยบริษัทกราฟดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน และตะซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
แล้วก็
มาม่าโอเครสหมูแดงแห้งอร่อยจริง
อ่ะ
อีทคอนเฟิร์มเพราะชีวิตต้องไม่มีทางตัน ตันพาวเวอร์
แมว แมวจะบ้า
สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่
ง่ายจะไล่ข่อยข่อย
ใหม่
อ่ะ
ให้เยอะ
โฆษณามาเรื่อยเลย
สิบเดือนสิบหรือเปล่า ใช่
วันสักวันสักวันสักวัน ว่าตัดคลิปไปคลิปแม่งกว่ามั้ง อืมกูคิดว่าตัดคลิปแม่งดิ กูคิดว่ามันจบเถอะ
วันนี้ต่อให้คุณเป็นดาราต่อให้คุณทำอาชีพอะไรอะไรก็แล้วแต่
มา
มันไลฟ์สดมันคือช่องทางรอดในอนาคต
เออ
ถูกค่ะอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนก็เกิดการไลฟ์แล้วก็
เออ เฮ้ย เฮ้ย
ขายของอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะแต่แน่นอนว่าสิบเดือนสิบจะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไอที่ พี่ข่อยเขาพูดว่า คือต้นไม้มันคือตัวอะไรใช่ไหม ใช่ไหมอันนั้น เออ แล้วพี่ข่อยก็ว่าอันนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยโฆษณา มันโฆษณา มันก็บอกว่าอันนี้คือตัวอะไรอันนี้ก็คือตัวของซิกไงอ่ะ ตัวอะไรวะนั่น
คุณเหมียวสุชาดาวันนี้อยู่ที่นั่นแล้วค่ะคุณเหมียวสวัสดีค่ะ
มันกลายเป็นแบบเออแต่ห้ามมองอ่ะเพราะว่ามันมีหลายตาห้ามมองไม่งั้นตาย อ๋อตัวนี้ใช่ไหมที่มันแบบจะกินเราอ่ะจะกินกินแล้วถ้าเราอยู่นานเกินอ่ะใช่ปะใช่มั้ง อันนี้ how อ่ะตัวอะไรวะเนี่ย
โดยจะมีอาจารย์
ที่มันเป็นตัวคนใช่ไหมไอตัวนี้แอมบูส แล้วพอไอป่ามันแปลกกว่านั้น
บรรยากาศด้านหลังนี้นะคะก็จะเห็น
เออเอา
กลุ่มมวลชนบางกลุ่มนะคะ
เออจริง ไม่เหมือนกันอ้ายโฆษณามาเรื่อยเลย
พร้อมกันนะคะซึ่งอาจารย์วีระเดินทางมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
ไม่เปิดคลิปอยู่อ่ะ
กันไหมคะว่า ท่านอาจารย์วีระจะจะดำเนินการขั้นตอนอย่างไรนะคะ
ไป นายเป็นอะไรวะเนี่ยแอม มันได้เป็นตัวดีเด่นด้วย
อาจารย์คะ
ทุกคนรู้ไหมไอ้คอยอ่ะว่าตัวที่ผมรำคาญมันที่สุดไอ้รัดอ่ะ มันชอบมาวิ่งตามตลอดเลยไม่ใช่ไอ้ไอ้เอ็มบูสนะไม่ถึงไอ้รัดอ่ะกล้าทำผมตลอดเลย ผมตุยตลอดเลย เอออันนี้เป็นลูกอันนี้สมมติ สมมตินี่เป็นลูกสมมตินี่คือเป็นพ่อได้ไหมได้ไหมทุกคน เออ
มาแล้วไม่มีตา หน้าตาแปลกๆน่ากลัวมาก
อ่าอีกแล้วโฆษณาอีกแล้ว ว่า จะรั่วโฆษณาหมดอีกแล้ว อันนี้ไหม คิดว่าอันนี้แบบ ทุกคนแค่นี้นะ มาเลย ทุกคนมา